สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคช่วงบ่ายๆครับของวันที่ 9 ครับเป็น วันอาทิตย์นะครับมื้อนี้กับสิพา FC ทางช่องนะครับ มาติดตามตัวเลขแนวทาง ของท่านพระอาจารย์ เมืองคงนะครับ แนวทางตัวเลขครับสิเป็นจังใดนั่นนะครับ FC เขามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ FC สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ของท่านพระอาจารย์เมืองคงครับ ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นี้นะครับ แนวทางตัวเลขของท่านพระอาจารย์นะครับสิได้ตัวใดฝากตอน FC นะครับมาเบิ่งกันสำหรับตัวเลขแนวทาง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของท่านพระอาจารย์เมืองคงนี่ ดีมองใดนะครับ FC ดีมองบ่หลายคูนะครับ ถือใจท่านFC ทุกท่านนะครับงบหน่อยนะครับ แนวทางบ่หลายคู น่าติดตามกันนะครับเป็นแนวทางบนล่างนะครับ เป็นอย่างใดนั่นนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เขามาเบิ่งมาชมนะครับ เตรียมสมุดประกาศคือเก่าคือเดิมนะครับ แนวทางบ่หลายคูน่าติดตามนะครับแนวทางของท่านพระอาจารย์เมืองคง เอามาเบิ่งนำกัน ครับสำหรับการทำคลิปสดนะครับคือเก่าคือเดิมนะครับ FC นะครับพูดคุยกันไปนะครับเอาบรรยากาศนะครับทองไห้ทองหน้า ช่วงบ่ายๆมาฝากมาตอน FC กันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณอยู่4 โมงแรงนะครับ4 โมงแรง4 โมงเย็นนะครับ ออกมาบ้านสวนนะครับแล้วก็เอาตัวเลขแนวทางนะครับของท่านพระอาจารย์เมืองคง ครับมาฝากมาตอนกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับที่ทางช่องเฮาได้ปล่อยไปนะครับ ช่วงนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นวันที่9นะครับวันที่9แล้ว นะครับวันที่9เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็รอติดตามกัน ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็มารอลุ้นกันว่าแต่ละสำนัก นะครับสิปล่อยที่เด็ดโค้งสุดท้ายเป็นตัวใดอย่ากระพริบตานะครับแต่ละสำนัก ถือว่าโค้งสุดท้ายกันแล้ว นะครับ ใกล้เข้ามามอเข้ามาแล้วเป็นวันที่9แล้วนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับของท่านพระอาจารย์เมืองคง นะครับ สิมีตัวใดนั่นนะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับคุณพ่อคุณแม่เฮา ครับที่มาเบิ่งมาชมนะครับเตรียมแคปหน้าจอนะครับเบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนกัน ครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนั้นก่อนครับของท่านพระอาจารย์เมืองคงครับ16 กรกฎาคม สิมีตัวใดแน่นะครับ เบิ่งกันสดๆเลยครับถ่ายทำกันสดๆให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ นี่ครับ เป็นแนวทางบนล่างครับ วิ่งบนล่างครับ6กับ5นะครับ วิ่งบนล่าง6กับ5นะครับ ท่านพระอาจารย์ได้ส่งมาให้นะครับ แนวทางครับ เลขวิ่งท่านพระอาจารย์เด่นไปที่6เม็ดเดียวครับ6เม็ดเดียว แนวทางครับมี6ชุดนะครับมี6คู่ ท่านพระอาจารย์เด่นไปที่ตัวใดนะครับ มาเบิ่งน้ำกัน แนวทางครับ6คู่มี69 60 68 และก็51 58 59ท่านพระอาจารย์ครับเด่นไปที่60 69นั่นเป็นตัวรองนะครับ ถือว่าตัวเลขแนวทางก็สิชัดเจนนะครับ FC ครับแคปหน้าจอครับเพื่อเป็นแนวทางครับแนวทางของท่านพระอาจารย์เมืองคง นะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ 16 กรกฎาคม 2566 ครับ ฝากตอน FC ทางช่องเฮา แนวทางครับเป็นบนล่างครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับคุณพ่อคุณแม่แนวทางเป็นบนล่างครับ6กับ5นะครับเด่นไปที่6แนวทางมี6คู่นะครับ มี69 60 68 51 58 59ครับ เด่นไปที่60ตัวรองนั่นคือ69นะครับ ท่านพระอาจารย์เมียงคงมักสอบแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับคุณพ่อคุณแม่เฮา มักสอบแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางฝากตอนกัน บ่มักเข้ากับปล่อยผ่านนะครับทางส่องเสนอเป็นแนวทาง นะครับสำหรับตัวเลขท่านพระอาจารย์นะครับให้มาเป็นแนวทางนะครับ แต่ว่าสำหรับทุกงวดนะครับท่านพระอาจารย์ว่าก็ถือว่าเขาดีเดินดีมากนะครับเพราะว่าทางช่องเฮา เคยเอามาลงฝากตอน FC นะครับจำได้ว่าเคยเอามาลงแล้วนะครับของท่านพระอาจารย์เมืองคงนะครับแล้วก็ท่านพระอาจารย์ก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ ได้โทรพูดคุยกันงวดนี้ท่านพระอาจารย์บอก FC ว่าโอ้มั่นใจหลายนะครับ ถือว่ามั่นใจแห้ง จังได้ก็มาให้เห็นแน่นอนนะครับแนวทางบนล่างเลขวิ่ง6กับ5นี่ มาให้เห็นแน่นอน1ตัว ท่านพระอาจารย์ก็ บอกมาแบบนั้นนะครับเพราะว่าบูดคุยกัน นะครับแล้วก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ การน่าติดตามนะครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางของท่านพระอาจารย์บ่หลายคู่นะครับ FC ก็เด่นไปที่60ลอง69แค่นั้นนะครับหรือว่า FC มักชอบนะครับตัวที่ท่านพระอาจารย์บ่เด่นบ่เน้นก็สามารถจัดได้นะครับเพื่อไปถูกไปตรงกับ ตัวเลขแนวทางของ FC ที่มักที่ชอบอยู่แล้วนะครับหรือว่าอยากได้เลขวิ่งนะครับของท่านพระอาจารย์นะครับไปจับใส่กันลองเบิ่งก็ได้ บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่ง5กับ6เด่นไปที่6ครับถือว่าเด่น6นะครับ ก็ลองเอาไปจับใส่ตัวเลข FC ลองเบิ่งนะครับ เพื่อมาเพื่อสอบตัวเลขแนวทางชนกันนะครับบ่แน่ เฮาอาจสิมีโชคมีหมานมีลาภกัน กับแนวทางตัวเลขของท่านพระอาจารย์เมืองคงครับ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับคุณพ่อคุณแม่เฮาครับแคปหน้าจอไว้ครับช่วงบ่ายๆนะครับเอาตัวเลขแนวทางครับ ของท่านพระอาจารย์มาฝากกันท่านพระอาจารย์เมืองคงนะครับ มาฝากกันช่วงบ่ายๆวันที่ 9 ของ ช่วงแรกครับวันอาทิตย์นะครับกับบรรยากาศทองไฮทองหน้านะครับ เป็นช่วงบรรยากาศช่วงแรงๆบ่ายๆกัน นะครับออกมาบ้านสวน แล้วก็ขึ้นฮอด FC ทางช่องนะครับก็เลยเอาตัวเลขแนวทางมาฝากกัน นะครับก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางครับ บ่มักเข้ากับปล่อยผ่าน ทุกสำนักนะครับแนวทางตัวเลขกับมีเขามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ ครับสำหรับ FC คอมเมนต์มานะครับ ว่าให้ไปตามเซียนแก่นนะครับอารอนะครับ คงว่าเกินอีกวัน2วันนี้นะครับเดี๋ยวทางแอดสิไปติดตามให้เซียนแก่นนะครับ16 กรกฎาคมนะครับ FC คอมเมนต์กันมาเดี๋ยวไปติดตามให้นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนแก่นนะครับอีกรออีกสักวัน2วันเด้อครับ เอาครับคอมเมนต์มาครับอยากให้ทางช่องเข้าไปติดตามสำนักใดนะครับ คอมเมนต์มาแล้วก็ยังอยู่ นะครับก็หลายปูหลายสำนักอยู่ ที่ไปยังบ่เจอปูนะครับไปอยู่ครับ ไปอยู่ไปหาปูแต่ ปูก็ติดกิจนิมนต์นะครับบ่ว่าสิเป็นปูกุดใหญ่ ท่าน พระอาจารย์ครูบาบ้านโนนจังสี่นะครับไปบ่เจอนะครับ เดี๋ยวแอดก็สิได้โทรติดต่อไปอีกนะครับหาปูหาท่านพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า FC กับคอมเมนต์มากขึ้นกันนะครับบ่ว่าสิเป็นแนวทางของปูกุดใหญ่ นะครับ แนวทางของ ครูบานะครับเดี๋ยวทางแอดที่ไปติดตามให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับท่าน ครูบาบ้านโนนก็ติดภารกิจแล้วก็ปูกุดใหญ่นะครับก็ติดภารกิจนิมนต์กันหลาย นะครับแต่สิพยายามไปติดตามมาฝากมาตอนกัน ครับคลิปนี้ขอกราบขอบคุญขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งเด้อครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับของท่านพระอาจารย์เมืองคง นะครับหวังไว้ FC คือจะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิ่ง 5 กับ 6 นะครับ เด่นไปที่ 6 นะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับตัวเลขแนวทางกระโซ่ไปแล้วแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยเด่นไปที่ 6069 นั้นเป็นตัวรองนะครับ สำหรับเลขวิ่งวิ่ง 5 กับ 6 เด่นไปที่ 6 เด้อครับย้ำว่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับย้ำอีกรอบว่าเป็นบนล่างสุดท้ายนี้ขอกราบขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่คอยเป็นกำลังแรงใจทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ขอกราบขอบคุญขอบคุณ สุดท้ายนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแรงแซ่บนอนหลับสู้ขู่สู้คนสวัสดีครับ